โอ้โห ทอดปลาใหญ่ครับ
ทอดปลาเพน
ปลาเพนบ่
ฉันเพลค่ะ
อ๋อ นี่มาทอดปลาเพล
ทอดง่ายๆ
ทอดปลาช่อนนะครับ โอ้
ทำไมอยู่แล้วนี่
โอ้โห อันนี้ข้าวผัด
เป็นตาแซ่บบ่
เป็นตาแซ่บ แม่ครัวทำมาแซ่บๆ อันนี้ข้าวผัดครับ อยู่ด้านซ้ายนี่ทอดปลา นี่ครับ เพิ่นมาหยิบ นี่ คุณย่าก็หยิบอันนี้อยู่ เอ็ดเพื่อนี่ ฮะ เอ็ดเพื่อนี่
คือมีบอกอีกสอง
ฮะ ยังไม่ได้บอก
พุธ
วันพุธที่ 16
อังคารมาจะเลิกอีก
มื้อแลงเลขออก
เออ มื้อแลงแล้วเลขออกละ
ตอนบ่ายเลขไทย
ทางได้แล้วบ่
ตอนบ่ายเลขไทย
ไหน
อาจารย์คนเรา
เอาไปเรียนนู้นมานี่
ไม่เอาบ่ ปลา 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 ปลา
ครับ วันนี้ก็จะมีงานออกพรรษานะครับ ก็กวนข้าวทิพย์นะครับ กวนข้าวทิพย์ครับ นี่ก็ลุงหว่างมาอยู่ด้านหลังวัดนะครับ ก็พา FC มาดูรอบๆ บริเวณวัดนะครับ ครับ นี่ก็ด้านหลังวัดก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ด้านนี้นะครับ ตรงด้านหลังนี่ก็จะมีปลูกต้นคอนแคนนะครับ ต้นคอนแคนนะครับ อันนี้กินได้นะครับ อร่อยนะครับ แต่ว่าเอาไปแกงกินนะครับ เอาไปแกง นี่แหละครับ เขาก็จะเด็ดเอาตรงนี้นะครับ ก็เอาไปแกงนะครับ เราเอาไปใบ้ก่อน เอาไปปอกก่อน ไปปอกเปลือกออกก่อนนะครับ อันนี้ก็ป่าคอนแคนทั้งหมดนะครับ ถ้ามันเป็นดอกนะครับ ก็จะได้เอาไปแกงแซ่บๆ อ่ะ เดี๋ยวลุงหว่างก็พา FC เดินรอบๆ วัดก่อน ที่นี่นะครับ บริเวณวัด อยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ด้านหลัง วันนี้มีงานกวนข้าวทิพย์นะครับ เดี๋ยวรอไปดูกันนะครับ ครับ งานกวนข้าวทิพย์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆ ก่อนนะครับ ก็กวนข้าวทิพย์ กวนข้าวทิพย์
ก่อนนี่ก่อน
<laughs>
เจอน้ำฮ้อน มันเจอน้ำฮ้อนมันสิละลาย
อืม
มัน
ปลาเผือก
ในถั่วแดง
ถั่วแดง ถั่วแดงบ่
แม่น
อ๋อ
ต้องบรรยายให้มันถูก
เออ อันนี้ถั่วแดง
ส่วนผสมที่ผสมไปแล้วมีน้ำตาล
ครับ
มันเพิ่ม
เออ อันนี้เราคนให้มันเข้ากันก่อน
นมข้าว
คุณเราไปใส่น้ำตาลมาเป็นน้ำไว้เนาะ
ถั่วเหลือง ถั่วแดง
อ๋อ
ยังเหลืองงา
งา เหลืองงา เออ
งากับถั่วลิสง
เออ
ถั่วเขียว
เหลือถั่วลิสง
โอ้ย เอาจับไว้เนาะ ได้ ทำไมนกเขา
อย่างละถุงคือกันแม่นบ่ครับ อันเดียวกันหมด อ๋อ ห้อย ห้อย
ครับ อยู่แถวนี้ก็มีส่วนผสมนะครับ เครื่องปรุงมีน้ำตาล มีนม มีแป้งนะครับ หลายอย่าง มีแป้งกรอบ แป้งฟู ผงฟูนะครับ
ว่าจะบ่มาไปเอาจอกกระดาษเล่นลงน้ำนะ จอกกระดาษ ไปลงน้ำนะ ลงน้ำนะ
ครับ เราต้องชั่งนะครับ
โอ้ เดี๋ยวไป
ครับ เราต้องชั่งนะครับ
เรือเลยบัดนี้ลงเรือ
ส่วนผสมนะครับ เครื่องปรุง เราต้องชั่งให้เท่ากันนะครับ
ครับ ครับ
3 โล
ผมกวนอยู่แล้วล่ะ ผมกวนหน้าด่าน ยัง ยาที่บอก
ครับ แล้วก็เราก็ตั้งน้ำกะทินะครับ น้ำกะทิก่อนนะครับ เดือดแล้วนะครับ เดือดแล้ว นะครับ พอเขาคนให้มันเข้ากันแล้วก็เขาก็จะเอาลงมาคนที่กระทะนี้นะครับ FC เขาก็จะเอามาต้ม เอามาจนน้ำแห้งนู่นแหละ